ผมยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยนะ ขึ้นไปว่า
ขึ้นได้ครับ ขึ้นข้างบนเดินไปด้านหลัง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่า ขอบคุณมากครับแต่สวยมากอะ อืม อืม
ไป มา มามาไหว้พระนะครับ มามามา
จะเป็นคนเดียวที่ไม่บอกรักเธอ ไม่หวังให้เธอต้องมาบอกรักกัน แค่คนหนึ่งคนที่อยากเจอเธอทุกวันไม่อยากผูกพันไปกว่านี้ได้แต่ห่วงใยเพียงแค่เธอข้างเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวเกินกว่าความหวังดี เพียงแอบรักคนเดียวก็พอ เพราะว่าฉันขอเพียงเท่านี้ จะเป็นคนเดียวที่ไม่บอกรักเธอ ไม่หวังให้เธอต้องมาบอกรักกัน แค่คนหนึ่งคนที่อยากเจอเธอทุกวันไม่อยากผูกพันไปกว่านี้ได้แต่ห่วงใยเพียงแค่เธอข้างเดียวไม่ขอยุ่งเกี่ยวเกินกว่าความหวังดี เพียงแอบรักคนเดียวก็พอ เพราะว่าฉันขอเพียงเท่า
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สังฆทานานิ
ประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
และญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
เป็นบิดามารดาเป็นต้น
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อ้าวถวายผ้าไตร เรื่องชนนะ วางผ้าไตร อ่าสังฆทานพร้อมกันตรงนี้ ที่กดน้ำข้างหลัง
ที่กดน้ำ
ยะถาวาริวหาปุราปุริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถา อาศัยพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพรังรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยเตยสา ทุกขโรคาพยาเวลาโสกาสัจจุปัตถวาอเนการตรายาปิวินาสันโตอาเสสตวะยายติทิตนังลาภังโสติภาหิยังสุขังพลัง สิริอายุตวันโนสุโภคังวุธิจยตวาสตวัสสะจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังราคันตุเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังราคันตุเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังราคันตุเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภ วันโต อิติปิโสวิเสเสอิเตเตพุทธนานิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสเสอิเตเตพุทธนานิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิติปิโสวิเสเสอิอิเตเตพุทธนานิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิโชคดีมีความสุขเดินทางปลอดภัยจ้ะ น้ำไม่เทบนโพยนะ
ก็เป็นวัดสวนหลวงนะครับ วัดที่สอง ปล่อยปลา
อ่า อะไรอีกคะ
ปลายี่สก
ปลายี่สกตัวหนึ่งนะพี่
แล้วก็ปลาทับทิม
ได้ค่ะ
แรกตรงไหนวะ เอาไปดูไปสองตัวเลย
อืม
แล้วก็ทับทิมตัวหนึ่งนะจ๊ะ
ทับทิมสองตัวก็ได้
สองตัวนะคะ เอาไปลูกเร็วพี่เขาจะได้ขึ้นเรือไป
อืม ไป ไปดีๆโชคดีมีชัย ไปนะ
ค่ะสั่นเลยค่ะ
ไป ไปเลย
เสียงดน
วัดทองคุ้ง
เขามีชื่อวัดอยู่หน้า ริมตลิ่งอะไม่พากันอ่านกัน โอ้
พาไหว้พระ อัมพวานะครับ วัดที่อัมพวาไหว้พระเก้าวัดนะครับ นั่งเรือไหว้
อะไร เดินไป
วัดทองคุ้ง
เขาบอกเอาจริงเลยวะ
อันนี้ชื่อชื่อวัดอะไรครับเนี่ยอันเนี้ย วัดคลองคลองคุ้งเหรอฮะ คลองคุ้งอ๋อป้ายป้ายอยู่หน้าศาลาโอเคครับผม ไป ดอกไม้ไม่ต้องก็ได้มั้ง
อันนี้ก็พอ
ไปเถอะ
เป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ Hey, hey, oh. ฉันไม่ใช่ผู้วิเศ ที่จะเสกประสาทงามให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอ แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
ชาหัวหรือเปล่า ว่าไงล่ะ
โอบกอดฉันไว้
ฮะสบายดีไหม
หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี
สบายดีไหม กินข้าวหรือยังวันนี้
เราจะบินหนี
เนี่ย มองงงอีก
ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่
ชื่ออะไรแล้ว ชื่ออะไร
ดาวพราวดังฝัน
ทำไมมองหน้าอย่างเงี้ย
กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาแต่เราไปสองคน
เออ
จักรจันทร์เหรอ
ฉันไม่ใช่คนยิ่งใหญ่
อืม
ไปวัดต่อไปวัดที่สี่
ร่ำรวยใจเงิน เราร้อนแรง
Let's go
ค่ะ
ไม่มีอำนาจใด
ไปกันเลย Let's go
ประหนึ่งเจ้า
โอ้ย
หมูผาที่บอก
ชายจะ
เย็นแล้วเหรอ
Let's go Let's go
สำแดง มีเพียงหัวใจ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็น เพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ Ooh, yeah. โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่ ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักจะพาให้เราไปสองคน ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ
วัดเขื่อน เขื่อนสามัคคีประชาสรรค์
ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษ
ควรยืนโคตรเท่เลยหัวแตก
เป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ
เขื่อนประชาสรรค์
ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารัก เธอ
วัดที่สี่แล้วนะครับ
สายตาที่มองฉัน ฟ้องว่าใจเธอคิดว่าฉันมากวนใจ ไม่เคยเข้าใจกันสักที ในความหมายที่ทำไป ว่ามันคือความจริงใจ จากบางคนที่รักเธอ คนที่เธอไม่เคยคิดอะไร ถ้าหากไม่รัก จะทำอย่างนั้นทำไม จะคอยทำแท้อย่างนั้นไปเพื่อใคร ไม่ใช่เธอหรอกเหรอถ้าหากไม่รัก จะมาทำไมให้เจอ เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้าใจ แม้เธอไม่เคยรู้ ฉันก็จะรอจนกว่าฟ้าจะดลใจ ให้เธอเปลี่ยนแปลงในท่าที และมีฉันข้างในใจ ไม่ใช่คนอื่นคนไกล อย่างตอนนี้ที่ฉันเป็น ทำอะไรก็ดูไม่เข้าตา ถ้าหากไม่รัก จะทำอย่างนั้นทำไม จะคอยทำแท้อย่างนั้นไปเพื่อใคร ไม่ใช่เธอหรอกเหรอถ้าหากไม่รัก จะมาทำไมให้เจอ เหตุผลข้อเดียวสำหรับฉันคือรักเธอ อยากให้เธอรู้อยากให้เธอเข้า
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ใจ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวา
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้สงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
ถ้า
สังฆทาน
กับสิ่งของ
หากไม่รัก
กับสิ่งของ
ที่เป็นบริวาร
จะทำอย่างนั้นทำไม
ที่เป็นบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
จะคอยทุ่มเท
ทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งปัจจัยสี่
อย่างนั้นไปเพื่อใคร
พร้อมทั้งปัจจัยสี่
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ไม่ใช่เธอหรอกนะ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ถ้าหากไม่รัก
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
จะมาทำไมให้
เพื่อเป็นการบูชา
เพื่อเป็นการบูชา
เธอ
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์
พระจันทร์
พระจันทร์
พระอังคาร
พระอังคาร
พระพุธ
พระพุธ
พระพฤหัส
พระพฤหัส
พระศุกร์
พระศุกร์
พระเสาร์
พระเสาร์
พระราหู
พระราหู
อีกทั้งพระเกศ
อีกทั้งพระเกศ
ที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า
ที่ปกปักรักษาตัวข้าพเจ้า
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อความเจริญ
เพื่อความเจริญ
เพื่อเป็นแสงสว่างแห่งชีวิต
เพื่อเป็นแสงสว่างแห่งชีวิต
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
อันมีบิดามารดา
อันมีบิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
อีกทั้งลูกหลาน
อีกทั้งลูกหลาน
ใกล้ชิด
ใกล้ชิด
สนิทกัน
สนิทกัน
คนที่เคย
คนที่เคย
มาร่วมงาน
มาร่วมงาน
การทั้งหลาย
การทั้งหลาย
จงมีส่วนได้
จงมีส่วนได้
ในกุศล
ในกุศล
ผลบุญของฉัน
ผลบุญของฉัน
อีกทั้งเจ้ากรรม
อีกทั้งเจ้ากรรม
นายเวร
นายเวร
และเทวัน
และเทวัน
ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
อนุโมทนา
อนุโมทนา
ทั่วหน้ากันเทอญ
ทั่วหน้ากันเทอญ
สาธุ
สาธุ
ถวาย วะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะจิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุหังคิปะเมวะสมิจจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปราณโทยะถามณิโชติระโสยะถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยทุขีติคายุกวาภวะพิวาธรรมเตเตตนิจังวุธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนทุขังภารังอาติอุเนสวิติโยธัมมโรเกอนุตตโรตปตันเตตาทายตังตวังขณะเทวเตปริวัติเทลาชาตาเทอมิโนเสเปาแกเปียเคนาเควิเตปุเตการมรเนนวาตปัตมามรณามุตโตตเปตวาการมาริตังตัสเสวานุภาเวโนตุเทโวทุขีตตาสุตติลังสมาทายธรรมังสุจริตังเจเลตัสเสวานุภาเวโนตุเทโวทุขีตตาริกิตังทิติตังปุจังธารนังวาจนังทะลุงปเลสังเทสนังสุตวาตาตายุปวัตติติอายุโทปราโตติโลวันโทปฏิปานโท ทุกขตตาตามเมทวีทุกขังโทติกาจติอายุงตตวา พลังวนังทุกขันจะปฏิภาณโทติคาหิยะสวาโหติยัตติยตัวปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโตติเตโชคดีปีใหม่นี้ก็ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญวิวัฒนสุขภาระไปทานธนสารสมบัติมันแม้นปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นปริชอบประกอบเจธรรมและใจขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการโชค อิติปิโสเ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 สพุทธนามีเมนาพุทธังโสอิโสตังวิพุทธังมาอุณโมเตยะวิระทโยวิระโคนายังวิริงสาวลาตาติวิระตาสาวิระชโยพุทธสัมมีนัมัสสโตมาปิโยมาราโภพระวันตุเตโชคดีกว่าท่านรวยเป็นเศรษฐีมาเศรษฐีเจริญในหน้าที่ธุรกิจการงานลาผลผู้นทวีจงบังเกิดมีแก่ทุกคนทุกท่านโชคดีจะโชค รับพระตุมงคลโยม ท่านมารับจ้ะ ท่านมารับโยม เทพเจ้าแห่งความสำเร็จพระพิฆเนศ อยู่วิชาเป็นหลวงปู่ทวด
นี่ครับ มาทำบุญหลวงพ่อ
อยู่ต่างประเทศแหละ
มอบหลวงปู่ทวดให้ครับผม นางแบบคู่กับป่าชายเลนนะจ๊ะ
ลูก ลูกลูกหมาหันหน้ามาได้อยู่สองคน
ยาแม่งนั่ง
ยาแบบ บางโง่เบิด แค่ปวดแก้ทำไมปวดตายเบิด มือไปว่าเนี่ยหนูผมต้องของโง่
ใน วันนี้เป็นวันเกิด
พี่บอย วัดที่เท่าไหร่แล้วครับวันนี้
วันที่เธอได้เกิด
วัดที่ห้าแล้วใช่ไหมครับ
มาใช่ไหม
เหลือกี่วัดครับเออตอนนี้วัดที่เท่าไหร่แล้วครับวัดที่ห้าแล้วนะครับผม
ฉัน คงไม่มีอะไรมากมาย
อันนี้ก็มาวัดบางแคกลางนะครับผม
นอกจากอวยพรให้เธอ
เราได้วัดที่ห้าแล้วครับวันนี้เราจะมากันเก้าวัดนะครับ
อยากจะขอดาวจากฟ้า
แต่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะครับ เริ่มเกาแมปแล้ว
ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอ
ไหว้ตรงไหน ไหว้พระครับผม
ได้เจอแต่สิ่งที่ดี
ไป
ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี
เอ้ยไป นะ
ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดา รักให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องราวให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนผัน และตัวของฉัน ไม่อาจอยู่เคียงข้างเธออย่างนี้ฉันอยากจะขอเมื่อไม่มีฉัน ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอ
วัดอินทราม
วัด
วัดอิน
เอ่อวัดอินทรามอ่ะอืม
แล้วก็มาวัดอ่า บางพรมและบางบางกุ้ง
แล้วแล้วของเราที่จะไปนี่เราเหลือวัดอะไรมั้งครับเนี่ย
ก็เหลือ วัดเกษม
วัดเกษมหนึ่ง
แล้วก็วัดอ่าวัดอินทราม
วัดอินทราม
วัดบางพรม
วัดบางพรม
วัดบางกุ้ง
วัดบางกุ้งวัดต้นโพวัดไหนครับ
วัดบางกุ้งวัดสุดท้าย
วัดบางกุ้งวัดสุดท้ายอ๋อโอเคครับผม